สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลักกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบหก เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมตรงกับวันศุกร์นะครับวันสุดสัปดาห์นะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับผมเป็นของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์นะครับผม วันสุดสัปดาห์นะครับเอามื้อนี้ยังไงก็ คือเสียพลาดนะครับวันสุดสัปดาห์แล้วนะครับผม เอ่อก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของตัวเลขวันนี้เนาะก็มาเบิ่ง สรุป ของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็เลขที่ออกนะครับก็แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ ข้างบนออกสามแปดศูนย์ข้างล่างเจ็ดสามนะครับ เนี่ยมีไผโชว์ให้หมานวะครับพี่น้อง สำหรับทั้งช่องก็ให้ผิดพลาดไปนะครับต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับผม ก็เข้ามาสองงวดก็มาหลุดซะนะครับนึกว่าจะเข้าสามงวดต่อเนื่องกับว่าเข้านะครับผม กับว่าเป็นหยังครับก็ แนวทางตัวเลขกับมีเข้ามีหลุดนะครับผมเป็นสูตรคำนวณนะครับ เลขในตารางกับหลุดนะครับเลขในตารางเข้ามาแค่สองตัวนะครับเข้าสามกับแปดนะครับผมเลขออกสามแปดศูนย์นะครับ บ่มีศูนย์ครับพี่น้องเลขเจ็ดก็หายนะครับ ก็หลุดไปนะครับ เข้าแค่สามกับแปดนะครับ หลักสิบกับหลักร้อยนะครับผม อ่าส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดก็ ผิดนะครับพลาดไปนะครับ จับคู่ก็ ให้ลุงให้ไปหกเก้าสามหกสามพี่น้องออกเจ็ดสามนะครับ ห้าสามก็หายนะครับผม สามแปดก็หายนะครับ แต่ว่าออกเจ็ดสามนะครับ ก็หลุด เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม เฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะครับ มาติดตามกันต่อไปครับวันนี้เนาะกลับมาเบิ่งกันต่อครับ อ่ะ มาชมกันต่อเลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับผมก็ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมนะครับก็สิบ่ได้ก็สิบ่ได้พลาดชมคลิปนะครับ เวลาคลิปอัปโหลดลงเสร็จนะครับอัพคลิป อัปโหลดคลิปลง ช่องเสร็จนะครับผม อ่าคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องที่นะครับผมก็จะได้เบิ่งบ่ ขาดตอนนะครับจะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับผมสำหรับ แนวทางตัวเลขนะครับผม อ่ะวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนกัน เป็นลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะครับผม อ่าสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ให้แยกบนแยกล่างนะครับก็ลองดูอีกทีนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมคิดว่าบ่น่าจะ พลาดหวังนะครับเป็นสูตร ก็บ่ไม่หรอกครับก็เอามาแยกบนแยกล่างซินะครับผมก็เห็ดหลักหน่วยขึ้นมาเพิ่มนะครับหลักหน่วยหลักสิบขึ้นมาเพิ่มนะครับผมก็เลยแยก แยกบนแยกล่างนะครับลองลองเบิ่งนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มีศูนย์ หก ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับผมตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็มีศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่นะครับผม อันนี้เลขคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูด รูดศูนย์กับเจ็ดนะครับรูดศูนย์กับเจ็ด ศูนย์กับเจ็ดน่าจะเป็นล่างนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับผม แต่ต้องมิทาวิ่งกับวิ่งศูนย์กับเจ็ดได้ครับวิ่งศูนย์กับเจ็ดนี่พอได้ตังค์นะครับผม อ่าศูนย์กับเจ็ดล่างนะครับ ล่างนะครับ ศูนย์กับเจ็ดอาจจะมาคู่กันได้นะครับอาจจะมาคู่กันก็ได้นะครับผม เอาศูนย์ก็ดีก็นะครับเจ็ดนี่บอแรงกว่าไหนนะครับเอาเอาศูนย์นะครับศูนย์แรงกว่านะครับ ศูนย์น่าจะกว้างกว่านะครับผมเอาเป็นศูนย์นะครับ อ้าวเน้นที่ศูนย์นะครับสำหรับตัวรูดนะครับผม ล่างนะครับส่วน จับคู่นะครับบนนะครับผมบน หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสามนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสามนะครับผม เน้นบนกันล่างนะครับเน้นบนกันล่างหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งสามนะครับผมตัวที่เน้นก็คือหนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะครับผมหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ กันล่างไว้นะครับผมส่วน เลขล่างนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับผมเลขล่างก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด สองห้าสองหกนะครับ ตัววิ่ง กับศูนย์นี่แหละครับศูนย์อยู่หลัก แบบอยู่หลักสิบนะครับผม เจ็ดกับหกอาจจะมาเป็นหลักร้อยประมาณนี้นะครับหรือเป็นหลักหน่วยของเลขล่างนะครับ เจ็ดกับหกเป็นหลักหน่วยของเลขล่างอาจจะเป็นหลักร้อยของเลขบนนะครับผม ก็ จับคู่ตัวที่เน้นๆนะครับผมก็คือศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับถ้าสองหา สองหาว่ามีในเลขในตารางนะครับสองหานี้ว่าเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับผม ไม่เอาก็ได้นะครับ สองห้าสองหกนะครับผม ตัวเลขสิได้หน่อยลงครับซ้ำนี่ก็หน่อยแล้วครับตัวหนึ่งสี่หนึ่งหาเนี่ยหนึ่งหากับหนึ่งหกเนี่ยเลขตัวเดียวกันกับข้างหลังมีกันครับ นะครับ อันนี้ล่างกันบนนะครับล่างกันบนนะครับผม ส่วน สามตัวกับสี่ตัวนะครับ สามตัวกับสี่ตัว จะต้องเข้าสักวันเข้าแน่นอนนะครับ หกหนึ่งสี่หกหนึ่งหกหกหนึ่งเอ่อเจ็ดหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เน้นสุดคือหนึ่งสี่นะครับ หกหนึ่งสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่นะครับตัวนี้เน้นสุดนะครับผม อ่าส่วน ส่วนสามตัวนะไอ้สี่ตัวนะครับสี่ตัวก็ศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกนะครับผมตัวเน้นสุดก็ขึ้นนี่แหละครับศูนย์หกหนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่นี่ครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อย หลักร้อยก็คือหกกับเจ็ดนะครับหลักร้อยหกกับเจ็ดนะครับผมอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับในทางตัวเลข ของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบหกนี่นะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับกายทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ มักจัดขัดผ่านให้พี่น้องบ่มักกับเบิ่งให้กำลังใจกันเพื่อความบันเทิงนะครับผม ตัวเลขไม่เขาไม่หลุดนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ เลขล่างเน้นศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับคิดว่ามาแน่นอนนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับตกหมาน้ำกันถูกหวยลงเงินไปทุกๆท่านนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลนองทองกับไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านนะครับผมกระเป๋าตุงๆนะครับ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ